สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะอยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระประแดงนะคะพร้อมกับช่อง YouTube ฟอร์ด By ดานั่นเองค่ะวันนี้นะคะน้องดาจะพารีวิวรถคันเก่งของน้องดาเลยคือตัวรุ่นนี้เลยค่ะ Nextgen Cab XL Plus ค่ะคันนี้นะคะเป็นคันที่ฮอตฮิตมากๆเลยนะคะตอนนี้น้องดามียอดจองนะคะเข้ามาจากลูกค้า YouTube นะคะค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะซึ่งเป็นสีตัวน้ำเงินนี้นั่นเองนะคะพอเราตกแต่งออกมาเนี่ยรถดูหล่อมากๆเลยนะคะคันนี้นะคะสีน้ำเงินนะคะรุ่น XL Plus นะคะของเรานะคะมีทั้งหมดสี่สีด้วยกันนะคะลูกค้าคือจะมีสีน้ำเงินแบบคันนี้นะคะที่กำลังฮอตฮิตนะคะแล้วก็จะมีสีขาวนะคะสีดำนะคะแล้วก็สีบรอนซ์เงินเช่นกันค่ะสีทั้งสี่สีนะคะไม่เพิ่มเงินเลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นนะคะคันนี้นะคะก็จะมีโปรโมชั่นในราคาที่จาก เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะคะเหลือ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะเรามีส่วนลดให้กับลูกค้ามากถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทเลยนะคะหรือจะเป็นอีกโปรนึงนะคะแต่งเต็มแบบคันนี้เลยนะคะลูกค้ารับเพียงนะคะในการที่ออกรถนะคะอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะมีส่วนลดพร้อมกับชุดแต่งเนี่ยมูลค่ามากกว่า หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าบาทเลยนะคะก็ได้รถหล่อๆแบบนี้กันเลยนะคะลูกค้าอยู่จังหวัดไหนนะคะก็แล้วแต่นะคะอย่างเช่นคันนี้นะคะเราก็จะรอส่งต่างจังหวัดนะคะก็จะส่งฟรีนะคะมีไม่ไม่มีค่าบริการในการส่งนะคะแล้วก็มีทีมไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้กับลูกค้านะคะสะดวกสบายมากๆเลยนะคะเดี๋ยวมาได้รับชมกันว่าวันนี้เราตกแต่งคันนี้หล่อแบบไหนนะคะอะไรบ้างนะคะด้านหน้านะคะในส่วนของตัวด้านหน้าเนี่ยน้องดาทำกระจังหน้าเป็นทรงแรปเตอร์นะคะคันนี้ก็เป็นทรงฟอนต์ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะเป็นสีดำค่ะตัดกับขอบสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะคะและพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะด้านหน้านะคะสามจุดเป็นสีขาวนะคะคันนี้ค่ะถัดกันมาสกู๊ปด้านบนนะคะเป็นสกู๊ปทรงฟิตขนาดใหญ่ค่ะตัวนี้ลูกค้าเลือกออกแบบเองเลยนะคะก็คือจะทำสีเดียวตัวรถนะคะตัดกับสีดำด้านนะคะแล้วก็เป็นเลือกโลโก้มาแซงเป็นสีบรอนซ์เงินค่ะเนี่ยแค่นี้ก็ดูตัดออกมานะคะดูตัดกับสีน้ำเงินดูหล่อมากๆด้วยคันนี้ดาชอบมากๆเลยค่ะมาพร้อมกับตัวห่วงโอเมก้านะคะห่วงด้านล่างนะคะที่ยึดติดกับแคสซีรถนะคะด้านซ้ายมือนะคะตัวนี้ก็จะมีให้หนึ่งห่วงนะคะสามารถลากจูงรถได้จริงด้วยนะคะคันนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะลูกค้าไม่ได้ติดตั้งไฟตัดหมอกเพิ่มนะคะ แต่สามารถติดตั้งได้นะคะ มาพร้อมกับตัวชุดโคมไฟนะคะ แอล อี ดี แบบสอง step แบบนี้เลยนะคะน้องดาก็ทำให้เลยนะคะ ครบชุดเลยนะคะ พร้อมกับตัวโคมไฟด้านในเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นสีน้ำเงินเพื่อให้เข้ากับสีเดียวกับตัวรถนั่นเองค่ะ มาพร้อมกับตัววงแหวนที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมค่ะ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี แบบนี้นะคะ เป็นแบบไฟ C-clamp เลยนะคะ เวลาที่เราเปิดไฟฉุกเฉินนะคะรถก็ไฟก็จะเลี้ยวให้ตามอัตโนมัติเลย หรือเวลาที่ลูกค้าวิ่งไฟปกตินะคะ ไฟหน้าเขาจะเป็นสีขาวนะคะ ด้านในก็จะเป็นสีขาวเช่นกันค่ะ มาพร้อมกับคิ้วล้อนะคะคิ้วคิ้วครอบไฟหน้าแบบนี้นะคะ เพื่อป้องกันการกระแทกนะคะของตัวตัวครอบตัวกระจกนั่นเองนะคะ ตัวนี้มาจับคู่กับตัวคิ้วล้อค่ะ ขนาด หก นิ้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อหมุดนะคะ ตัวนี้ไม่ได้เจาะตัวรถแต่อย่างใดนะคะ เรายึดติดกับตัวนี้นะคะ ด้านในตัวของตัวด้านรถด้านหลังนะคะ ตัวนี้ก็เก็บยิงซิลิโคนเก็บงานเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็มาด้วยที่ตัวนี้เลยนะคะ หล่อมากนะคะ ก็คือเป็นตัวล้อแม็กขอบ สิบหก เอารถค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นยางอ่าเป็นยางมอนเตอร์ เอ ที สาม นะคะสเปคก็จะเป็น สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก ค่ะ เป็นยาง เอ ที นะคะ สามารถวิ่งได้ทั้งพื้นผิวเรียบพื้นผิวขรุขระได้ดีนะคะ แล้วก็เป็นตัวลายล้อแม็กเป็นตัวลายอะไรใหม่ด้วยนะคะ เป็นตัวของคอสมิกนั่นเองค่ะ เป็นตัวเหมือนลายกังหันนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะค่อนข้างสวยนะคะ แล้วก็ตัดด้วยกับดุมที่เป็นสีโครเมียมนะคะ รถก็จะดูลงตัวและดูหล่อมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับแจ้งว่ารุ่นนี้นะคะ เป็นตัวรุ่นเทอร์โบเดี่ยวค่ะ ตัวนี้นะคะก็เป็นเครื่องยนต์ขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรค่ะ แล้วก็ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า พร้อมกับตัวแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับตัว กระจกมองข้างที่เป็นแบบไฟฟ้าเอ้ยตัวกระจกมองข้างที่มีไฟเลี้ยวมาให้แล้วนะคะ พร้อมกับตัวปรับอัตโนมัติมาให้นะคะ ลูกค้า ฟิล์มคันนี้น้องดาติดตั้งนะคะ เป็นฟิล์มเซรามิกรับประกันให้ สิบ ปีนะคะ ลูกค้าน้องดาติดตั้งเซรามิกให้ทุกคนนะคะกันศาสตร์บานหน้านะคะบานแคบเรียบร้อยแล้วหลังคาทรงสปอร์ตสีดำล้วนค่ะ เพื่อตัดกับตัวสีรถที่เป็นสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ รองเบ้ากันรอยนะคะ ขีดข่วนค่ะ ตัวนี้เราติดตั้งให้กับทุกตัวอยู่แล้วนะคะ และพร้อมกับสติกเกอร์นะคะ ที่ลูกค้าเลือกออกแบบดีไซน์นะคะ ก็คือเป็นคำว่า Ranger ตัดกับสีแดงที่เป็นสกรีนคำว่า Wildtrak นั่นเองค่ะ คันนี้นะคะก็ออกมาลงตัวนะคะ เป็นลายสัตว์คนจนถึงด้านหลังนะคะ น้ำเงินนะคะ เราจะลงสีสติกเกอร์นะคะ ให้ออกเป็นสีโทนแบบออกสีเทาๆนะคะ เพื่อให้รถเนี่ยมีมิติโดดเด่นกับตัวรถแล้วก็ดูโฉบเฉี่ยวมากๆด้วยนะคะ มาดูภายในตัวรถกันนะคะ รุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้จะไม่มีในส่วนของตัวเบาะหนังนะคะ น้องดาก็อัปเกรดทำเบาะหนังนะคะ ทั้งเบาะคู่หน้ากับลูกค้าแล้วก็เบาะแคปค่ะ เป็นเดินด้ายสีน้ำเงินเหมือนตัวรถเลยนะคะ เป็นเบาะสีดำแบบนี้ค่ะ เกรดงานพรีเมียมมากๆนะคะ มาพร้อมกับตัวพวงมาลัยนะคะ ที่ตัวนี้นะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วนะคะ แล้วก็สามารถเวลาที่ลูกค้าวิ่งนะคะ ด้วยความเร็วนะคะ พวงมาลัยเราก็จะหน่วงให้อัตโนมัติค่ะ พร้อมกับเวลาที่ลูกค้าวิ่งด้วยความกำลังแรงที่น้อยนะคะ ตัวพวงมาลัยก็จะเบาให้นะคะ สามารถใช้งานได้ค่อนข้างดีมากๆเลย หน้าจอด้านหลังนะคะ เป็นดิจิตอลขนาด แปด นิ้วค่ะ ตัวนี้จะแจ้งต่างๆนะคะ ในทั้งน้ำมันนะคะ แล้วก็กิโลเวลาการวิ่งนะคะ ต่างๆ ลูกค้าสามารถดูเป็นดิจิตอลได้เลยนะคะ พร้อมกับตัวช่องแอร์นะคะ ที่เป็นดีไซน์แบบใหม่นะคะ แล้วก็ดูคอนโซลออกสีเทาดำแลมโบนะคะ เทาแบบแลมโบนะคะ มาพร้อมกับคู่กับ ตัวจอด้านกลางนะคะ เป็นตัวจอขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วค่ะ ตัวนี้นะคะสามารถรองรับ Apple CarPlay นะคะ Android Auto นะคะ ระบบ Ford Pass นะคะ Sync สี่ โฟร์ เอ ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะมีปุ่มปุ่มต่างๆนะคะ สามารถทัชสกรีนได้ด้วย แล้วก็มีปุ่มปรับเป็นแบบ manual ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่องเสียบ ยู เอส บี ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์นะคะ ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นเกียร์ manual นะคะ เข้าเกียร์ smooth มากๆนะคะ แล้วก็ขับง่ายๆด้วยนะคะ รุ่นนี้ความปลอดภัยเรามีมาให้ทางระบบ เอ บี เอส นะคะ ป้องกันล้อล็อกพร้อมกับระบบ อี บี ดี กระจายแรงเบรกค่ะ แล้วก็มีถุงลมนิรภัยให้ทั้งหมด สอง ลูกเลยนะคะ คันนี้นะคะ ครบถ้วนเลยนะคะ ไฟหน้าเราเป็นไฟหน้าแบบออโต้มาให้แล้วด้วยนะคะ เวลาที่ลูกค้าเปิดเป็นออโต้เนี่ยวิ่งกลางคืนไฟก็สว่างให้นะคะ วิ่งกลางวันไฟก็จะดับให้นะคะ พร้อมกับแผงด้านข้างแบบนี้นะคะที่ปุ่มควบคุมต่างๆค่ะเวลาเติมน้ำมันเรากดแค่คลาย central lock เท่านั้นนะคะ ฝาถังน้ำมันจะเปิด pop up ให้ทันทีเลยนะคะ ลูกค้าแบบนี้เลยค่ะ อ่าด้านหลังมาต่อกันนะคะ ในส่วนตัวด้านหลังเนี่ยเราติดในส่วนตัว roll bar เหล็กของ Outlander เหมือนเดิมค่ะ เจ้าเดิมเลยนะคะ เจ้าที่ยอดฮิตมากเลยเป็นทรง จี ที ค่ะ ตัวนี้นะคะลูกค้าสามารถมัดสัมภาระนะคะ ได้จริงนะคะ แล้วก็ไม่ปลิวด้วยนะคะ แล้วก็สามารถบรรทุกนะคะค่อนข้างได้หนักเนี่ยรับค่อนข้างได้เยอะด้วยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นตัวเหล็กแล้วก็ไม่ขึ้นสนิมด้วยนะคะ ลูกค้าตัวนี้เราเราเคลมกันมากเลยเพราะว่าน้องดาเนี่ยติดตั้งตัวนี้มาค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ พร้อมกับตัวขอบนะคะ liner ที่ลูกค้าสามารถวางสัมภาระนะคะ โดยที่ไม่ต้องโดน liner โดยที่ไม่ต้องโดนขอบกระบะได้เลยนะคะ เพราะเรามีขอบมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้มาพร้อมกับตัวชุดครอบไฟท้ายค่ะตัวนี้นะคะก็เป็นครอบไฟท้ายแบบนี้เลยนะคะหล่อๆแบบนี้เลยสติกเกอร์ท้ายลูกค้าเลือกนะคะ เป็นคำว่า Ranger แล้วก็สาดโคลนแบบนี้ค่ะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ ตัวนี้มีมาให้ครบถ้วนเลยนะคะ นี่ค่ะในส่วนของตัว liner เรานะคะ ขนาดค่อนข้างกว้างขวางนะคะ บรรทุกได้แล้วเรามาสัมภาระที่คุณดาบอกไม่ปลิวได้เลยนะคะ แล้วก็พาสัมภาระได้เลยนะคะ ของนะคะ ตัวนี้ก็ใช้งานได้จริงนะคะ ลูกค้าก็ค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ ใช้กับการทำงานนะคะขนของแล้วก็ใช้กับชีวิตจริงก็ได้ด้วยนะคะ ลูกค้า ในการทำงานท่องเที่ยวได้หมดเลยนะคะ อ่ากันชนท้ายรุ่นนี้ยังไม่มีมาให้นะคะน้องดาก็ติดกันชนท้ายของตัว Outlander ค่ะ ตัวนี้เขาจะเรียกว่าทรงแขนโอบนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแขนโอบตรงนี้ค่ะเพื่อป้องกันนะคะ การที่เกิดชนด้านท้ายนะคะ ก็จะไม่ถึงตัวรถนะคะ อันนี้ดีมากๆนะคะ พร้อมกับห่วงโอเมก้านะคะ สีแดงแบบนี้ แล้วก็ไฟสองป้ายทะเบียนค่ะ ตัวนี้เราก็ติดตั้งมาเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ น้ำมันนะคะที่ข้อฝาถังน้ำมันเราน้องดาก็ติดตั้งมาให้นะคะ น้ำมันของเราเติมเป็นน้ำมันดีเซลนะคะ แล้วก็บรรจุบรรทุกได้บรรจุได้ถึง แปดสิบ ลิตรนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะน้องน้องดานะคะ เคลมได้เลยว่ารุ่นนี้นะคะ การใช้งานของเขานะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆนะคะ เพราะว่าของเขาเนี่ยอยู่ที่ สิบห้าจุดสอง กิโลลิตรนะคะ ต่อชั่วโมงตัวนี้นะคะ ค่อนข้างดีมากๆประหยัดมากๆด้วยนะคะ ราคาดีนะคะโปรโมชั่นเยอะนะคะของแถมจัดเต็มแล้วยังประหยัดประหยัดน้ำมันอีกนะคะลูกค้าไม่ซื้อไม่ได้แล้วนะคะถ้าลูกค้าไม่จองจะยังไม่ได้เป็นเจ้าของนะคะต้องรีบจองกันเลยเข้ามาตอนนี้นะคะโปรโมชั่นดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดที่น้องดาแจ้งไปนะคะทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยนะคะสามารถซื้อรถกับน้องดาได้นะคะเข้าศูนย์บริการนะคะสามารถเข้าศูนย์บริการนะคะได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศเลยนะคะไม่จำเป็นว่าซื้อที่น้องดาต้องเข้าที่น้องดานะคะลูกค้าสามารถเข้าได้ทุกจังหวัดตามจังหวัดของลูกค้าเลยนะคะตรงนี้สบายใจได้เลยนะคะลูกค้าและโปรโมชั่นก็ดีตกแต่งเต็มแล้วก็ส่งรถได้ฟรีด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอฝากลูกค้าไว้ด้วยนะคะช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับดาในการรีวิวรถให้กับลูกค้าดูทุกท่านด้วยนะคะตกแต่งสวยๆลูกค้าชมมากๆเลยค่ะเวลาลงคลิปทีนึงเนี่ยลูกค้ามาคอมเมนต์เยอะมากเลยว่าดาตกแต่งรถสวยมากๆดาก็มีแบบกำลังใจขึ้นมานะคะแล้วก็อยากตกแต่งรถนะคะอยากอย่างที่ลูกค้าใน YouTube นะคะก็โอนจองกันเข้ามานะคะเพราะว่าเชื่อมั่นแล้วก็เชื่อใจในการตกแต่งรถนะคะกับโปรโมชั่นของน้องดานะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะรีวิวรถคันไหนกันต่อนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
Everybody shake it, baby.